เดียวกันเลยครับซ้ายมือมั่นคง ต.บุญเลิศขวามือกิ่งไผ่ยุทธกิจมั่นคงนั้นมวยจังหวะฝีมือครับต่อน้ำหนักให้สองปอนด์ หนึ่งร้อยสิบหกต่อหนึ่งร้อยสิบแปด กิ่งไผ่กางเกงน้ำเงินในมวยหมัดนะครับ มั่นคง ต.บุญเลิศในมวยจากยโส ส่วนกิ่งไผ่นั้นมวยจากอำเภอจักราช นครราชสีมาครับมวยโคราช วันนี้ดูครับมวยหมัดกับมวยฝีมือเขาให้มวยฝีมือคือกางเกงแดงต่อน้ำหนักให้สองปอนด์ อายุอานามก็ไล่เรียกันนะครับมั่นคงกางเกงแดงนี่น้ำอายุยี่สิบสี่กิ่งไผ่อายุยี่สิบสอง นี่ฝรั่งก็มามาเมืองไทยต้องชมมวยไทย ยกที่หนึ่งและสองรวมกัน กางเกงแดงมั่นคงนะครับมวยฝีมือกางเกงน้ำเงินกิ่งไผ่มวยหมัด ซ้ายด้วยกันครับ แหมเดินไปขยับไหล่จะจ้วงหมัดแล้วครับนี่นะครับกิ่งไผ่มวยหมัดโอ้โหเขี่ยข้างล่างแล้วปล่อยทิ้งไปเลย มั่นคงชกมวยหมัดนี่ต้องก้มหน้านะครับซ่อนคางไว้ที่หน้าอกเลยครับก้มหน้าเพื่อให้ต่อยโดนจะจะลำบากหน่อย กราดเลยครับ ขึ้นมานี่ผู้ชมเสมอมวยฝีมือครับ ก็คือเสมอกางเกงแดง หมัดซ้ายขวานี่ชวัดเฉวียนเหลือเกิน ขยับขยับเข้าไป ต่อยคู่ต่อสู้น็อกมาเยอะแล้วครับกางเกงน้ำเงินเนี่ยเอาแล้วครับฮุกขวาทีหนึ่ง แต่ว่ามวยหมัดนี่ว่ากันว่านะครับพอผ่านยกสามไปแล้วนี่แหมตัวใครตัวมันเพราะว่าพอหมดยกสามแล้วพลังหมัดมักจะหมดครับเรี่ยวแรงน้อยลงหมัดก็เบาลงครับ แต่ว่ายกต้นๆนี่ต่อยเฉียดยังเสียวเลยครับ วืดวาดวืดวาดนี่เชียร์ฝั่งตรงข้ามมวยหมัดนี่ใจหายครับหายใจไม่ทั่วท้อง มั่นคงก็ ดูแววตาก็ไม่ได้กลัวครับมองดูทิ้งแขนแบบสบายๆจิบยันเอาไว้ ไปมัวเกรงแขนป้องกันหมัดไม่ได้ครับพอเกรงโอ้โหลูกนี้ได้บนเสียล่างครับล้มคลืนลงไปเลย หมดยกที่สอง รอดตัวไปครับเจอมวยหมัดนี่ ต่อยผิดนี่ยังใจหวิวเลยนะครับดูครับจับขาแล้วเตะวางทิ้งไปเลยลูกนี้ครับได้บนเสียล่างครับมั่นคง
มันเจ็บขวาใช้เยอะ
คุณเม้งสิทธิ์เสยสั่งมั่นคงว่ายับขวาใช้เยอะๆครับ
ๆถึงเวลารวบไม่ต้องหิ้วตีแล้วนะ
เรารวบหิ้วตีไปเลยครับ
เป้าใหญ่รู้จักไหม ท้องอ่ะ
คุณประยุทธ์บอกว่าเป้าใหญ่หน้าไม่ต้องต่อยต่อยท้องครับบอกทางฝั่งกิ่งไผ่
ไม่ไปต่อยมาเลยต่อยไม่
บอกหน้าไม่ต่อยต่อยไม่ถูกเป้าเล็กต่อยเป้าใหญ่คือท้องลำตัวต่อยให้จุกจะได้พลิ้วไม่ออก ยกที่สาม หมดยกที่สองครับมั่นคงกางเกงแดงครับ ยังได้เปรียบเหมือนเดิมผู้ชมเชื่อในความเป็นมวยจังหวะฝีมือครับให้ได้เปรียบ ห้าสี่ กิ่งไผ่ก็ขยับขยับเดินเหมือนเดิมครับกะให้เข้าจุดโฟกัสสักป๊อกแล้วครับเอาให้หลับไหลไปเลย จิ้มแล้วซ้ายยังไม่เข้าครับขยับขยับเข้าไป มั่นคงก็ดึงตัวหลบดึงจังหวะ ลีลาใช้ได้ครับเป็นมวยกาดมวยสวยเลยนะครับมั่นคง กิ่งไผ่ก็ขยับใช้ หมัดหน้าคือหมัดขวาหลอกกวาดล่างอีกแล้วครับ แยบขวาแล้วจะจ้วงท้องเอ้าแล้วครับ มั่นคงก็ยังนิ่งดีอยู่นะครับ กาดมวยในก้มหน้าเล็กน้อย อัปเปอร์คัต อ้าวแล้วครับโดนอีกแล้วครับเอ๊ะ ได้บนเสียล่างประจำครับมั่นคง โดนก็เตะยกล้ออยู่เรื่อย ดูครับแม่กิ่งไผ่ดูหลังกิ่งไผ่ครับหลังใหญ่จริงๆครับยังกับเขาทรายแกล็กซี่เลยครับ ไปอีกเบิ้ลเริ่มเลยครับมวยหมัดหนักไหลกว้างแบบนี้ครับเอาแล้วครับ แม่ท่าทางมั่นคงยกนี้ชักรวนๆยังไงชอบกลครับเกรงครับอาจจะกลัวกลัวหมัดหน่อยๆเหมือนกันครับตอนนี้ มวยเจอมวยหมัดนี่กลัวมากไม่ได้ครับไม่เป็นออกอาวุธเลยครับดูครับโอ้โหดูกิ่งไผ่เอาใหญ่เลยครับ อือหือ ชักไม่ดีครับ กลัวมากก็ไม่ดีครับกลัวมากแล้วเกรงนี่ออกอาวุธไม่ได้มันแข็งมันเกรงกลัวไปหมดครับแต่ไม่กลัวก็ไม่ได้ครับไม่กลัวซะเลยก็กลายเป็นประมาทเผลอป๊อกเดียวก็หลับไหลไม่ได้สติ ยกนี้นี่กางเกงน้ำเงินทำได้ดีนะครับ นี่มาถึงปลายยกที่สามแล้วมั่นคงชักจะขยับเดินบ้างแล้วครับถอยมากไม่ได้แล้วคู่ต่อสู้ได้ใจเหลือเกิน อยากจะเดินบุกไปปะทะกับมวยหมัดมันก็ต้องคิดหน้าคิดหลังกันสิบหกตลบแม่ดูครับถีบยันนิดเดียวครับ เจาะยางอีกแล้ว ว่ากิ่งไผ่พอได้ชุดใหญ่ๆเอาครับหมดยกพอได้ชุดใหญ่ๆก็มาเล่นจังหวะฝีมือเหมือนกันแม่ฟันยงฟันยางหลุดเลยครับ กิ่งไผ่นี่มวยหมัดนี่คู่ต่อสู้แหยงเหมือนกันนะครับ ดูครับกวาดข้างล่างล้มอีกแล้วครับ หมดยกที่สามนี่กางเกงน้ำเงินได้เปรียบเลยนะครับห้าสองครับเพราะว่า ยกสามนี่มั่นคงแพ้ชัดเจนครับแพ้เยอะทีเดียว ขึ้นมานี่กางเกงแดงเป็นต่อ เม้งครับ เอาละครับ คุณเม้ง สอนมั่นคงครับต่อยแล้วจับตีเลยครับเอาละคุณประยุทธ์ก็สอนทั้งกิ่งไผ่ต่อยลำตัวอย่างเดียวเน้นลำตัว ห้าสองครับกางเกงน้ำเงินจะขึ้นมาเป็นรองนะครับเป็นรองห้าสี่ตอนนี้นี่อ้าวถีบสูงไปหน่อยครับลื่นล้ม พื้นผ้าใบนี่โดนเหงื่อโดนน้ำมันทาตัวบ่อยๆเข้านี่ลื่นครับบางทีนักมวยเตะสูงเกินไปหรือว่าถีบสูงเกินไปก็ลื่นล้มได้ง่าย สนามมวยจึงต้องซักผ้าใบสิบห้าวันครั้งหนึ่งครับจะได้ ขจัดคราบสกปรกฝังในออกไปจะได้ไม่ลื่น แหมพูดภาษาโฆษณาผงซักฟอกเลยครับคราบสกปรกฝังใน มั่นคงปล้ำแล้วครับไม่ไหวแล้วอยู่นอกนี่กลัวหมัดปล้ำแล้วไม่เอาแล้วอยู่ใกล้ดีกว่าครับ มวยบางครั้งนี่ถ้ากลัวนี่อย่าไปอยู่ไกลครับกลัวต้องอยู่ใกล้ครับกอดไปเลยครับกอดให้ติดๆเขาจะได้ต่อยไม่ได้ครับ ติดเกินไปชิดเกินไปดูครับ กอดได้ไหมแต่ว่ากิ่งไผ่แกก็ดันครับแกไม่ให้กอด เอาครับให้ซอยเข่าเลยคุณเม้งบอกกางเกงแดงบอกให้ซอยเข่าไปเลย แทงเข่าแล้วครับชนแล้วไม่ไหวแล้วครับยกสามไปอยู่ในวิถีหมัดโดนเข้าไปแล้วแหมมันแย่เหลือเกิน นี่ครับ บางครั้งเขาบอกว่า กลัวนี่ต้องให้เข้าใกล้ครับไม่ใช่หนีไปไกลหนีไปไกลมันอยู่ในวิถีอาวุธ กอดติดๆไปเลย เอาครับแทงเข่ากันแล้วสงครามเข่า พยายามตั้งกำแพงหน้าเหมือนกันครับกิ่งไผ่ มาจริงๆแล้วนี่ถ้าหากมั่นคงตัดสินใจตั้งแต่ยกสองยกสามนี่ปล้ำเลยครับตั้งแต่แรกๆก็จะดีครับ ไปเสียอาการเสียเหลี่ยมเสียรูปตั้งแต่ยกสามคิดช้าไปหรือเปล่าไม่ทราบครับเอาครับชนเข่าแล้วครับปล้ำ ปล้ำแล้วครับได้ไหมแหมพอปล้ำแล้วแต่งตัวนานคิดนานอีกครับ คู่ต่อสู้เขายังแข็งอยู่ครับหักเขาไม่ได้ กรรมการสะกิดแยกออกมา กางเกงแดงเป็นรองอยู่นะครับ วางแข้งเตะซ้ายต่อยซ้ายปล้ำได้ไหม ปล้ำได้ไหมแหมกิ่งไผ่แกพยายามดันแกไม่ปล้ำด้วยครับเพราะรู้ว่าเล่นในแล้วแกเป็นรองตั้งกำแพงหน้าเลยครับ วางแข้งสวยมากมั่นคง เอาละครับซอยเข่า แทงเข่า มั่นคง เดินลากขาไปเลยครับลากขาลากเข่าไปแล้วหมดยกพอดีแม่ ตัวเองจะปล้ำเข่าดูท่าทางก็แรงไม่เยอะนะครับมั่นคงเนี่ย แทงเข่าหน้าขาครับตัวเตี้ยแทงสูงไม่ได้แทงมันโคนขาหน้าขานี่แหละ ตั้งกำแพงหน้าแม่ฉลาดครับกิ่งไผ่นี่ พยายามจะแทงสู้เหมือนกันตั้งกำแพงหน้าครับตั้งกำแพงหน้า มั่นคงก็ทำลำบากได้แค่เขี่ยแม่เตะขวาดอกนี้เข้าเหน็บชายโครงเลยครับ หมดยกที่สี่ครับห้าสี่เท่านั้นเองครับกิ่งไผ่ราคาเหลือแค่ห้าสี่คุณโตธรรมชาติครับมาเสริมพิเศษมั่นคงครับ บนเลยครับ บอกค้ำแทงแล้วก็เผลอก็เตะซ้ายให้เข้าด้วย นี่คุณประยุทธ์สาธิตให้ดูครับแม่ดูครับล็อกใต้ปีกแล้วแทงเข่าครับสาธิตให้ดูด้วย นักมวยนี่พอเหนื่อยมากๆหูอื้อครับสอนไม่ได้ยินก็ต้องสาธิตครับแสดงให้ดูเลยครับ ยกสุดท้ายครับน้ำเงินได้เปรียบ ห้าสี่ ครับ ผู้ชมเห็นกางเกงแดงยกสี่ปล้ำตีเข่าแล้วทำให้น้ำเงินนี่หันรีหันขวางเหมือนกันถ้าว่าปล้ำตีจะจะยกนี้มีสิทธิชนะครับราคาจึง ฝากไว้ที่อนาคตคือยกนี้ด้วย น้ำเงินครับทำคะแนนได้ดีนะครับได้เปรียบแค่ห้าสี่เนื่องจากว่ายกสี่นี่พอแดงเดินปล้ำเข่าตีเข่าแทงเข่านี่เอ๊ะท่าทางมีโอกาสชนะเหมือนกัน แม่แต่ว่า ปล้ำแล้วคิดนานเหลือเกินครับกว่าจะออกอาวุธได้เอาครับดูครับกิ่งไผ่แกก็พยายามเสียบอยู่เลยครับดูครับปอกแปะปอกแปะไปเลยครับ การปอกแปะนี่แม้ว่าจะไม่ได้คะแนนมากนักแต่ว่าทำให้คู่ต่อสู้นั้นตีลำบาก ก็กลายเป็นการป้องกันตัวชั้นดีนะครับแทงยกยักยกยักไปนี่ดูครับแทงไปเลยครับแทงแล้วคาครับแทงแล้วคาทำให้มั่นคงตีลำบากครับเอาล็อกใต้ปีกนี่ครับคุณประยุทธ์สาธิตให้ดูแล้วว่าให้ล็อกอย่างนี้ล็อกแล้วหมุนด้วยครับให้คู่ต่อสู้เวียนหัวหาเหลี่ยมตีไม่ได้ครับเททิ้งซะเลย โชว์พลังเลยครับเททิ้งนี่เอากรรมการบอกว่าเขาล้มแล้วอย่ากดเข่าตามไปไม่ถูก เราชกมวยไทยไม่ใช่มวยปล้ำ มั่นคงแม่ ปล้ำได้แค่ยกสี่พอถึงยกนี้ปล้ำแล้วยกขาไม่ขึ้นครับ ดูครับแรงไม่ดี แทงในนิ่มๆทีนึงครับหมดแรงครับมั่นคงแม่เดินยกแม่ตรงนี้เสียอาการเนี่ยโอ้ยไปเลยครับ ไร้ราคาแล้วครับตอนนี้ เขาโลไปทางไหนก็โลตามซะแล้วแรงไม่ดีครับมั่นคงพละกำลังเป็นรอง สั่งต่อยแล้วครับคุณเม้งสั่งกางเกงแดงว่าต่อยแล้วแม่ให้มวยฝีมือเดินต่อยกับมวยหมัด มวยไทยก็แบบนี้ครับพอคะแนนเป็นรองมีอย่างเดียวคือจะต่อยอย่างเดียวครับบางทีไม่ได้คิดว่ามวยแหมหมัดก็ไม่หนักต่อยก็ไม่เป็นครับได้แต่ใช้อาวุธอย่างอื่นไปเดินต่อยแล้วไปเดินต่อยกับมวยหมัดเดี๋ยวก็โดนสวน ปลายยกแล้วครับราคาขาดลอยแล้วครับตอนนี้ หมดแรงครับมั่นคงแรงน้อยครับ ชื่อมั่นคงแต่ว่าพละกำลังไม่มั่นคงครับ แม่บรรดากองเชียร์ของฝ่ายน้ำเงินครับคุณประยุทธ์ในชูกำปั้นนะครับ ดูภาพช้าครับ เดินเข้ามาจะปล้ำเข่าครับครับแต่ว่าแรงไม่มีครับจับไม่ได้ครับดูครับโดนแทงซะอีกนะโอ้โหโดนถอยหลังแทงสองดอกหน้าท้อง ดูครับเหน็บไปเรื่อย กรรมการรับใบให้คะแนนด้านสุดท้ายก็ชูให้กิ่งไผ่ยุทธกิจหรือว่ากิ่งไผ่สิทธิ์แดนชัยครับเป็นฝ่ายชนะคะแนน